สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการตรวจเช็คนะครับวงจรไฟนะครับสำหรับรถคันนี้ไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับพี่น้อง FC นะสำหรับ Ryuka คันนี้ เราจึงจะพาพี่น้อง FC มาดูความผิดปกติที่เรานะครับได้พบได้เจอในรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีจุดไหนบ้างที่เราพบความผิดปกตินะครับพี่น้อง FC อันดับแรกเราก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ารถคันนี้นะครับเป็นวงจรจุดระเบิดแบบ DC CDI นะครับ DC ก็คือใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับเราดูจากสายสีดำตรงนี้ก็ได้นะครับ สายสีดำนะครับเป็นสายไฟบวกจากแบตเตอรี่จากสวิตช์กุญแจนั่นเองนะครับ แล้วก็น้ำเงินขาวนะครับ น้ำเงินขาวเส้นนี้ นะครับ ก็เป็นสาย pressure coil นะครับ นี่เป็นชุดสายไฟที่ขึ้นมาจาก pressure coil ก็จะมีน้ำเงินขาวนะครับน้ำเงินขาวเป็น pressure เขียวเป็นกาว แล้วก็สีเหลือง2เส้นเป็นสายไฟชาร์จนะครับทุกท่านอันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราจะพาพี่น้อง FC ไปตรวจเช็คนั่นก็คือนะครับ เราจะไปทำการตรวจเช็คว่าค่า pressure มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับรถคันนี้นะ ครับทุกท่านทีนี้เราก็มาดูค่า pressure นะมัลติมิเตอร์ตัวนี้ถ้าหากว่าเราจะวัด pressure coil นะครับ เราจะต้องตั้งค่ามาที่การวัดความต่อเนื่องด้วยเสียงนะครับ มันก็แล้วแต่ยี่ห้อและก็แบรนด์ของมัลติมิเตอร์นะครับ มิเตอร์บางตัวตั้ง 2K บางตัวตั้ง 20K บางตัวตั้งคูณพันนะครับ ก็แล้วแต่นะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตรงนี้เราจะวัดสาย pressure นะครับคู่กันเลยนะครับ น้ำเงินขาวกับเขียวนะครับ ทุกท่านนี่นะ เมื่อเราทำการวัดแล้วนะครับครับค่า pressure แทบจะไม่ขึ้นเลยนะครับแทบจะไม่ขึ้นเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะมีข้อสงสัยว่า ต้องปรับค่าไปย่านอื่นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะทำการปรับค่าไปย่านอื่นนะเห็นไหม ย่านนี้ก็ไม่ขึ้นนะครับ ย่านนี้ก็ไม่ได้นะครับ ย่านนี้ก็ ไม่ได้เหมือนกันนะครับย่านนี้ก็ไม่ได้นะครับ ค่า pressure coil อย่างน้อยต้องมี 150 ขึ้นไปแหละนะครับพี่น้อง FC ยิ่งเป็นรถ CC สูง ค่ามันก็จะยิ่งสูงตามไปด้วย อันดับแรกสิ่งที่เราเจอก็คือ pressure coil เสียนั่นเองนะครับเพื่อนๆลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะไปทำการไล่ตรวจเช็ค ไฟ เลี้ยงกล่องนะครับ ไฟเลี้ยงกล่องก็คือสายเส้นสีดำตัวนี้นะครับ จะมีไฟมาหรือไม่นะครับ เป็นการวัดไฟ DC นะครับจะมาไหมนะครับทุกท่านไฟ DC มานะครับ ไฟ DC มานะครับเนี่ยอันนี้นะครับสายสีดำนะครับ สายสีดำ นะครับไฟ DC มานะครับทุกท่าน ทีนี้นะครับ ในเมื่อนะครับ pusher เสียนะครับ pusher เสีย ไฟมาแต่นะครับผมจะให้พี่น้อง FC ได้ดูอีกหนึ่งปัญหานะครับน่าจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ pusher coil เสียนะครับพี่น้อง FC นะ สิ่งแรกที่ผมจะทำก็คือนี่ผมจะถอดปลั๊กนี้ออกให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนนะครับ ครับทุกท่านแจ็คสายไฟที่ขึ้นมาจากมัดไฟหรือว่าขึ้นมาจาก fin coil เราได้ถอดแยกออกจากกันแล้วเราจะวัดสาย pusher นะครับเส้นนี้ว่ามาถึงกล่องหรือไม่นะครับเพื่อนๆอันดับแรกเลยสิ่งที่เราจะต้องทำการวัดนะครับตรงนี้นะครับ เสียงนะครับมันต่อเนื่องกันอยู่นะครับมันต่อเนื่องนะแต่ทีนี้เพื่อนๆมาดูสิ่งที่ผิดปกตินะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะ ผมเอานะครับสายมัลติมิเตอร์จิ้มเข้าไปที่ นะครับสายสีน้ำเงินนะสายสีน้ำเงินนะครับทุกท่าน ทีนี้นะครับเมื่อผมเอานะครับสาย ไปจิ้มไว้ที่ขั้วสีน้ำเงินผมจะวัดความต่อเนื่องกับขั้วอื่นๆนะครับเรามาดูกันนะครับถึงความผิดปกติให้เพื่อนๆฟังเสียงนะ สายสีน้ำเงินขาวต่อเนื่องนะครับ แล้วมันไปต่อเนื่องกับสายสีดำเหลืองได้อย่างไรในเมื่อสายไฟจากตรงนี้มันก็มาแค่นี้นะครับจากตรงนี้มาแค่นี้แล้วมันไปต่อกับสาย ดำเหลืองได้ไงนะครับดำเหลืองนะเนี่ยนะ มันไปต่อกับดำเหลืองได้ไง แล้วทีนี้เรามาจิ้มสายสีเขียวมันเป็นสายกาวสองเส้นนะ มันไปต่อเนื่องกันกับสายสีเขียวได้อย่างไร สายสีเขียวทั้งสองเส้นเลย เห็นไหมแล้วก็จะมีน้ำเงินเหลืองอีกเส้นหนึ่งนะครับ นั่นหมายความว่าสายไฟทั้งหมดทั้งมวลอยู่ตรงนี้นะครับมันเชื่อมต่อถึงกัน นะครับแล้วมันเชื่อมต่อถึงกันได้อย่างไรก็ในเมื่อนะครับสายสีน้ำเงินมันก็มาจากตรงนี้มาตรงนี้ใกล้ๆกันนะครับแล้วมันไปต่อเชื่อมโยงกันกับสายอื่นได้อย่างไรนี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องค้นหานะครับดีไม่ดีเชื่อมต่อมาถึงสายไฟด้วยเนี่ยเดี๋ยวลองดูสายไฟนะ มันไม่เชื่อมกับสายไฟนะครับมันไม่เชื่อมกับสายไฟแต่ว่าสายอย่างอื่นมันเชื่อมต่อถึงกันหมดมันเป็นไปได้อย่างไรนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องหาคำตอบให้เจอนะครับว่ารถคันนี้มันเกิดมาจากสาเหตุอะไรนะครับเพื่อนๆ ครับผมพี่น้อง FC ครับอ่ะนะครับ ในเมื่อระบบสายไฟมีปัญหานะครับ ผมก็เลยได้ทำการนะครับถอด นะครับชุด pusher ออกมานะครับ มีข้อสงสัยว่าสายไหนกันแน่ที่มันเป็นสายของ pusher coil นะครับก็ นะครับ ขาวน้ำเงินนะครับ น้ำเงินขาวนะครับ น้ำเงินขาวกับเขียวนะครับ น้ำเงินขาวเป็นสายไฟเขียวเป็นกาวนะครับ ทีนี้ ในเมื่อเราเห็นแล้วนะครับว่า pusher coil ตัวนี้นะครับมันมี 2 สาย นะครับก็คือนะครับสายไฟคู่นี้นะครับจะเป็นสายของ pusher coil นะครับแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นให้เพื่อนๆ ฟังตามนี้นะสายไฟขาวน้ำเงินนะขาวน้ำเงินเส้นนี้นะครับที่ขึ้นจากมัดไฟนะมันยิงมานี่ นะยิงยาวมาเลยนะครับ สายไฟเนี่ยขาวน้ำเงินเห็นไหม นี่ขาวน้ำเงินนะครับ ไปที่ไหนรู้ไหมสายขาวน้ำเงินเนี่ยมันไปที่สวิตช์แฮนด์เดี๋ยวเราไปดูที่สวิตช์แฮนด์กันนะครับ มันมาทำไมที่นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ สายขาวน้ำเงินนะครับ มันมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำการเปิดไฟแฟลชสักนิดหนึ่ง นี่นะครับพี่น้อง FC ครับเห็นไหมสายขาวน้ำเงินมันมาสวิตช์ตรงกลางนะครับ เห็นไหมขาวน้ำเงินนะครับ ถ้าเรามูดูมุมนี้มันอาจจะเป็นเหลืองนะครับ แต่ว่ามันเป็นขาวน้ำเงินนะน้ำเงินขาวนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงปลายนิ้วโป้งนะครับ เป็นขาวน้ำเงินตรงนี้นะครับ สวิตช์ตรงนี้เรามาดูสัญลักษณ์กันนะครับ สวิตช์ตรงนี้นะนี่สัญลักษณ์ มันเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดไฟหรี่แล้วก็ ไฟท้ายหรือเปล่านะครับ ไฟหรี่แล้วก็ไฟท้ายหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยสงสัยอยู่นะครับว่าสายไฟสาย น้ำเงินขาวมันมาทำไมที่สวิตช์ตรงนี้แล้ว
มันมาเชื่อมกันกับไฟ DC ที่มาจากแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีสายไฟ 3 เส้นก็คือเส้นสีดำเป็นไฟมาจากสวิตช์กุญแจอยู่แล้ว แล้วก็สายสีเทานะครับ หรือเทาหรือว่าน้ำตาลนี่แหละจะเป็นสายไฟเรือนไมล์แล้วนะครับ สวิตช์มันเชื่อม สาย pusher นะครับกับสายไฟ DC เชื่อมเข้าด้วยกันนะครับสวิตช์นะ ในข้อสงสัยก็ได้เพียงแค่คิดนะครับว่า รถรุ่นนี้นะครับใช้ไฟ DC ช่วยวงจร pusher coil หรือเปล่านะครับพี่น้อง FC นะเพราะว่าเราดูจากวงจรตรงนี้นะเราดูจากสายไฟตรงนี้นะไฟมันมาตรงนี้นะครับมันมาเป็นสี่แยกนะครับสี่แยกก็คือนะครับจาก pusher มาแยกตรงนี้ไปกล่องแล้วก็แยกไปสวิตช์แฮนด์แล้วก็สายเส้นสีเหลืองดำนี่เป็นสาย run off นะครับพี่น้อง FC นะมันก็ไม่มีที่อื่นไปแล้วนะครับ สายสีน้ำเงินมันไปเชื่อมต่อกันกับสายสีดำเพราะอะไรอันนี้ผมไม่มีคำตอบให้นะมันเชื่อมกันอยู่ตรงนี้นะครับ มันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เวลาที่เราทำการวัดความต่อเนื่องของสายไฟนี่สายไฟมันต่อเนื่องถึงกันทุกเส้นครับ สายไฟที่แจ็คหน้ากล่องนะครับมันเชื่อมต่อกันทุกเส้นก็เพราะนี่แหละนะครับไอตัวสวิตช์แฮนด์เป็นตัวเชื่อมนะครับพี่น้อง FC นะสวิตช์ตัวบนนะครับเป็นสวิตช์ run off แต่ว่าสีสายไฟก็อย่างที่ว่านั่นแหละนะเป็นขาวดำแต่พอไปถึง pusher coil ก็เป็นสีเหลืองดำดำเหลืองนะครับพี่น้อง FC นะ สายไฟมันมี2เส้นแค่นี้นะครับตรงนี้นะ สายไฟสวิตช์กุญแจนะครับมีแค่2เส้นนะครับทุกท่านนะ ดังนั้นนะครับเราก็ได้เพียงแค่สันนิษฐานนะครับว่ารถรุ่นนี้นะครับใช้ไฟ DC เข้ามาเสริมในวงจร pusher coil นะครับพี่น้อง FC นะถ้าหากว่าใครมีข้อมูลก็แนะนำเสริมเพิ่มเติมเข้ามานะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้จริงๆว่าทำไมเขาถึงเอาไฟนะครับ AC กับ DC มาชนกันนะครับ pusher coil เป็น AC นะครับไฟ รีหรือว่าไฟเรือนไมล์เป็นไฟ DC ทำไมเขาถึงเอาไปบวกกันนะครับพี่น้อง FC แน่นอนนะครับไฟแบตเตอรี่มันมาเยอะกว่านะไฟแบตเตอรี่มาเยอะกว่าไฟ pusher coil มันต้องไหลมาเข้ากล่อง CDI อยู่แล้วนะครับมันมีเหตุผลอะไรที่เขาต้องใช้ไฟ DC นะและเท่าที่เราทำการวัดดูนะไฟ DC จะวิ่งมาตามสาย pusher ประมาณ1โวลต์แล้วอะไรเป็นตัวต้านทานไม่ให้ไฟมันมา12โวลต์นะครับอันนี้ก็ต้องเป็นข้อขบคิดต่อไปแต่ที่แน่ๆเราไล่วงจรไฟแล้วไฟมาที่หัวเทียนแล้วนะครับทุกท่านนะ ในคลิปนี้ในเคสนี้นะครับก็เป็นแนวทางที่นำมาให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ดูแต่นะครับเราก็มีคลิปในขั้นตอนของการไล่วงจรไฟลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง FC จะมีคลิป